สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะ
สวัสดีครับ
คุณตาก็บอกสวัสดีครับ อุ้ยวันนี้ใส่เสื้อสีน้ำเงินพี่น้อง <laughs> คุณตามาป่าอีกเหมือนเดิมค่ะ ฟ้ามืดฟ้ามัวมาเลย เดี๋ยวฝนจะตกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาหาเห็ดด้วยกัน วันนี้ก็มาอีกเหมือนเดิม หมีไม่ได้เหยียบรอย นอนไม่หลับดอกสองตายายพี่น้อง ป่าสวยอีกเหมือนเดิมค่ะ มาค่ะ เริ่มแรกแหกหมานพี่น้อง นู่นอีกดอก ฝนเริ่มชุบเห็ดเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนจะตกคุณตาก็เร่งยาย แต่ก็มากันรู้ว่าฝนจะตกอยู่แต่ก็มากันพี่น้อง งามอยู่เด้เนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน Älä ota sieltä, minä tiedän. คุณตาจะเก็บ ไม่ให้แกเก็บเพราะว่าเห็นเห็ดที่ว่าดอกมันเปื่อยมันเน่าอยู่ข้างๆ ยายไม่ให้เอาค่ะ เพราะว่ายายกลัว กลัวเป็นเห็ดเมาอยู่ข้างๆ เราไม่เอาเขาก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปก่อนเถอะ พอได้อาหารพ่อใหญ่จักเวลาหนึ่ง สภาพป่าวันนี้เด้อพี่น้อง ต้นไม้ป่านี่สวยมากเหมือนเดิมค่ะ เห็ดผมบ๊อบ ฟ้าก็มืดเอามืดเอาพี่น้อง ตากับยายก็รีบ ทั้งอยากหาเห็ดทั้งอยากได้เบอร์รี่ มีเขาสั่งมาถังหนึ่งก็พากันวิ่งพี่น้องเอ้ย จะได้พอถังไหมนี่ฝนจะตกก่อนพี่น้อง ถังหนึ่งก็ตั้ง50 ยูโรเนาะพี่น้องเนาะ อุตส่าห์เอา เสียงนก ลูกเล็กก็ช่างมันขอแต่ให้มันแข็งแข็ง มันไม่เละ เบอร์รี่ป่านี่สมัยก่อนอุ้ยเอาไม่หวาดไม่ไหวพี่น้อง อันนี้มันก็ซามไปแล้ว มันก็เหลือน้อยแล้ว ต้นมันเล็กลงเล็กลงได้ทีละนิด Perä siellä ihan näkee musta. Kato, joo, se on. บอกคุณตาน่ะ ดอนนู่นลูกเต็มอยู่ มาเด้อค่ะ ฝนก็จะตกอุ้ยนู่นเห็ดดอกนึงสงสัยเห็ด ตายายก็มองไปเห็นเห็ดพี่น้อง ใครร้อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวส่งหนาวไปให้เด้อแต่ยายส่งหนาวไปให้ก็นี่หนาวแล้วจ้ะ คุณตาก็ขยันขยันตื่นแต่เช้า ใครได้ดูคลิปที่แล้วมั่งพี่น้อง คุณตาไปตั้งแต่ตี 5ไปตกปลามาให้ยาย ได้สามสี่ตัว ยายไม่ได้เอาถังลงมาด้วย ไปโคกนุ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นไอ้ถนนในป่าค่ะ ทางรถที่ว่าเจ้าของสวนเขาทำทางเอาไว้เนาะ เพราะว่าป่านี่ป่าใหญ่มาก คุณตากระโดดเดี๋ยวไปโคกนั่นเดี๋ยวไปโคกนี่ โดดเป็นกบพี่น้องเอ้ยแม่ปานงัวกินกล้าคือยายว่านั่นแหละ ไปนาเรื่อยพี่น้อง แต่ขยันขยันเด้อ คนอะไรขยันละวาย ขยันจริงๆนะพี่น้องยายสนยังสู้แกไม่ได้เลย แกแข็งแรงกว่ายายอีกโอตา
Kato nyt kuinka paljon.
<laughs> Kuinka paljon. Joo เออแกได้เยอะคือกันแป๊บเดียว โอ้โห ใบไม้พี่น้อง
Karistettu.
ฤดูใบไม้ร่วงมันก็เลยได้ใบไม้เยอะ คือจะเต็มถังเร็ว <laughs> ทำไมเอาขยะมาหลายแทะวะสันวะเจ้าของสวนเขาก็มาเกตที่เกตถนนดีๆในป่าได้นี่นะพี่น้อง รถเราก็จอดอยู่นู่น ไปป่าใหม่ป่าใหม่วะสันวะมาเด้อพี่น้องเอ้ยมา นี่แหละชมวิวทิวทัศน์ในป่ากระยายกระตา ไม่ต้องไปอะไรมากพี่น้องจ๋าทำงานเหนื่อยๆกินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วคลายเครียดซีเรียสก็มาชมป่าชมดงชมนกชมไม้กับยายสนเด้อพี่น้อง คุณตาบอกว่าเดี๋ยวพาไปต่อ เราจะได้อะไรกลับบ้านมั่งวันนี้ก็ไปเรื่อยๆ มาเด้อไปด้วยกันพี่น้อง คุณตาก็มีอารมณ์ขันอีกบอกว่าไปดูไปเรื่อยๆ วันนี้ยายสนกับคุณตาพามาชมป่าชมดงเด้อพี่น้องเด้อทำไมถึงบอกว่าชมป่าชมดง โอ้โหหลุดจากป่า100 ไร่นั่นเข้ามาพี่น้องเอ้ยออนซอน มีพี่ๆน้องๆ เขียนถามมาว่าเด้อยายต้นไม้น่ะ อายุเท่าไรป่าเขาอายุเท่าไรนี่แหละค่ะ ต้นไม้เขาจะโตช้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ เดี๋ยวยายสนจะส่องต้นนี้ให้ดู ต้นนี้มีอายุประมาณ 4 40 ปีเด้อพี่น้อง นี่น่ะ เขาจะได้แค่นี้แหละ ต้นของเขาน่ะ 40-50 ปี ต้นนู้นรุ่นราวคราวเดียวกันหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นทางรถลอยเขาเข้ามา เขาก็จะหย่อนตัดไปก่อนรุ่นนึง ที่ว่ามันเห็นเป็นตอๆเหลืออยู่แบบนี้นะคะพี่น้อง เนี่ย เห็นเป็นตอๆแบบนี้เขาก็จะเอาไปขายแต่ละชุดเนาะ หมดวันก็ไม่ 3 วันปะก็ไม่หมดป่า อุ้ย รอยเห็ดผมบ๊อบพี่น้อง แต่ยายมาช้าเกิน เห็ดผมบ๊อบเป็นป่าเลย อุ้ย นู่นอีกป่านึงเป็นดงเลยพี่น้อง เห็นป่าเป็นดงเป็นดอนเลย ยายมาช้าก่อน โอ้ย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  เห็ดผมบ๊อบพี่น้อง เห็ดผึ้งเห็ดปวกเองนั่นแหละ ยายมาช้าเกิน มาช้าหลายเกินแกง โอ้ย อุตส่าห์ว่าจะหาไปนึ่งป๋าจักหน่อยพี่น้อง อันนี้เห็ดปวก เป็นพันธุ์เห็ดปวก ไม่ใช่เห็ดผมบ๊อบพี่น้อง อันนี้พันธุ์เห็ดปวกค่ะ อันนี้ยายสนดูออกอยู่ แต่ว่าเขาเสียเมิดแม่ เป็นดงเลยพี่น้อง บาด เหลือใจแท้พี่น้อง น่ะ ไอ้ยังมาก อันนี้พันธุ์เห็ดปวกพี่น้องเนี่ย เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ โอ้ย เน่าหมด มาไม่ทัน เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ นู้นก็อีกดอนใหญ่ดอนหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฟ้า ฝนตกมาอาทิตย์หน้านี่พี่น้องเอ้ย หาบออกไม่ไหวดอกนี่ ป่ามันงาม ไม่ใช่อะไรดอก ป่ามันงาม ป่าในสภาพนี่แหละ ป่าโล่งแบบเนี้ย ต้นคริสต์มาสแบบนี้แหละ เห็ดเขาจะขึ้น สารพัดเห็ด อุ้ย นู่นอีกดงหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาไม่ทัน คุณตากะพาดอยู่แต่ไอ้นู้นเนาะ ปากซอยนู่นพี่น้อง ป่านี่ 10 กว่าปีแล้วยายไม่ได้มา ตอนนั้นมันทึบไง งามมากเลย มาไม่ทัน เห็ดปวกเน่าเต็มโคกพี่น้องเอ้ย เสียดายแท้ รู้เถอะ ขาเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เด้อ อันนี้น่ะอย่างอร่อย เอาไปผัดราดหน้าอย่างแซ่บเลยเด้พี่น้องเอ้ย น่ะ เน่าเป็นก่ายเป็นกองไปเลย โอ้ย อ่อนซอนแท้ เดี๋ยวเอาใหม่ อีกอาทิตย์กว่าๆมา หาบออกป่าไม่ไหวดอกพี่น้อง ทุนนะพี่น้อง เป็นตาอ่อนซอนบ่ เหลือใจแท้ โอ้ย วันนี้มาชมแบบนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่เป็นหมู่กัน อยู่เป็นหมู่ยายสนก่อน ปาด หลายแท้พี่น้องเอ้ย เสียดายเอาไม่ได้เลย เต็มไปหมด มีแต่เห็ดพี่น้อง แต่เอาไม่ได้ ยายมาช้าเกิน มาจากอาทิตย์ที่แล้วนี่ป๊าดพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อน ไม่เป็นไรดอก เดี๋ยวรอเห็ดผึ่งพี่น้อง เดี๋ยวช่วงเห็ดผึ่งออกยายจะมาป่านี่แหละ ทำไมถึงบอกว่ายายจะมาป่านี่ ป่านี่ใหญ่เดินหมดวัน 2 วัน 3 วันก็คงไม่หมดป่าพี่น้อง แล้วทีนี้ <laughs> ป่าแถวนู่นไม่กล้าไปแล้ว ทำไมที่ว่าไปตื่นหมีกันนั่นแหละ ทางนู่นก็เห็ดก็เยอะ เห็ดผึ่ง อันนั้นก็ป่าเห็ดผึ่งเยอะ แต่ว่าไม่กล้าไปพี่น้อง ตื่นหมีแล้วป่านั่นไม่กล้าไปอีกแล้ว ป่านี่ยังไม่เห็นเนาะ ก็เลยยังไม่ตื่นก็กล้ามา แล้วก็ป่ามันก็โล่งก็เตือนด้วย เห็นไหมคะพี่น้องจ๊ะ งามมาก วันนี้ชมป่าก็ชมยายสนกับตาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่เป็นหมู่กัน นู่นอีกดอนหนึ่งเห็ดอะไรพี่น้อง เราก็เหลือบตาไปเห็นรถคุณตาจอดอยู่ข้างหน้านู่น อันนี้จะเอาได้ไหมพี่น้อง พอเอาได้ ได้จักสี่ห้าดอกไปนึ่งใส่ป๋านี่ก็เอาได้ป้า โอ้ย เละหมดพี่น้องเอ้ย นี่น่ะ มันก็เห็ดปวกเห็ดโคนบ้านเองน่ะ คือกันเลยพี่น้อง นู่นดอนใหญ่นึงจักเห็ดอะไร เสียดายมาช้าพี่น้องเอ้ย เห็ดกระด้าง อันนี้ก็เห็ดกระด้างดอกทอกระด้ง เต็มไปเลยพี่น้อง น่ะ อันนี้ก็ กุลตาโรสกู กุลตาโรสกูเด้อ ในหนังสือภาษาฟินิช เนี่ย ถามว่ากินได้ไหม อันนี้เป็นเห็ดกุลตาโรสกู แต่ไม่มีใครพากินก็เลยไม่กล้ากินพี่น้อง เยอะมาก อันนี้อีก เนี่ย งามๆเลย อุ้ย อยากให้เป็นบ้านเอง ทำไมยายสนถึงเรียกเห็ดกระด้างพี่น้อง ก็ดูด่างมันว่า เหมือนเห็ดกระด้างบ้านเองเลยเด้เนาะพี่น้องเนาะ กุลตาโรสกู อันนี้เป็นภาษาฟินิชเด้อ ภาษาฟินพี่น้อง ในหนังสือกินได้ แต่กลิ่นเขาน่ะ เห็ดกระด้างยังไงอย่างนั้นเลยพี่น้องเอ๋ย กลิ่นของเขาเหมือนเห็ดกระด้างเลย อุ้ย หอมพี่น้อง หอมเห็ดกระด้างยังไงอย่างนั้นเลยเด้ แต่ว่ายายไม่มีคนพากิน ยายก็ยังไม่กล้าเด้อ หลายๆคลิปที่ยายถ่ายให้ดูนั่นเลยค่ะ ออนซอนมันพี่น้อง ไม่ใช่อะไรดอก น่ะ งามมาก แต่ในช่วงเห็ดออกเด้อพี่น้อง ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะเราเด้ คนเขาเก็บขายก็มี คนเขาเก็บขายก็มี แล้วทีนี้จะว่า อุ้ย ป่าใหญ่ปานนี้ ป่าใหญ่ปานนี้ เรามา เราจะได้เต็มที่ ไม่ใช่เด้อพี่น้อง คนเยอะคือเก่า อุ้ย อันนั้นเห็ดหนังไก่หรือเปล่าพี่น้อง เห็นอยู่นั่น คุณตาก็บอกเหมือนกันค่ะ ประมาณ 70 หรือ 80 ปีค่ะ เพราะว่าพวกต้นไม้ต้นนี้เนาะ ป่านี้นะคะ ตอนนั้นพวกยายสนมาน่ะมันรกมาก อันนี้เขาสางที่ว่ายายสนบอกว่าที่เขาสางออกนั่นแหละค่ะที่ว่าเขาเอาต้นเล็กไปขายหย่อนไปขายไปเรื่อยๆมันก็เลยโล่งโปร่งมันก็เลยดูสวยงาม ไล่ตาไล่ตาคุณตาชวนกลับบ้านแล้วพี่น้องวันนี้มาชมป่าชมดงก็ยายสนเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยงามจริงๆยายสนยังออนซอนเลยพี่น้องนี่แหละพวกเราถึงติดป่ากันพี่น้อง อันนี้มาได้ไม่ได้อะไร ก็ขอให้ได้มาอันนี้ก็ได้ไม่ถึงครึ่งถังดอกพี่น้องมุสติกะหรือว่าลูกดำนะคะเพราะว่ามันวายหมดแล้วมันหายากแล้วเด้อค่ะถึงเขาสั่งมาเราก็ไม่เน้นซึ่ง ถึงสักเท่าไรค่ะเพราะว่า อยู่ในช่องฟิตเราเยอะอยู่เพราะว่าเราใส่ เรารู้ว่ากล่องหนึ่งที่เราใส่น่ะมันก็3 ลิตรเดี๋ยวเราก็เอานั้นไปขายให้เขาก็ได้ไม่เป็นไรที่ว่า นั่นแหละเราถึงเก็บไว้บางทีว่าเก็บเกินออเดอร์ไปที่ว่าเก็บไป3 ถัง4 ถัง มันเหลือออเดอร์เราก็แช่ฟิตไว้เวลาเขาสั่งเราแบบนี้เราไม่มีให้เขาเราก็เอาใน ตู้ฟิตนั่นแหละให้เขาพี่น้อง ยุงก็เยอะอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย แต่เห็ดอันนี้เห็ดกินได้เด้อพี่น้องทำไมถึงบอกว่าเห็ดกินได้ อันนี้เหมือนที่ว่าเห็ดดองเกลือ อุ้ยป่านี่คือจะมีเยอะอยู่ดอกถ้าเขาขึ้นมานี่ช่วงซึกสือฤดูใบไม้ร่วงนี่แหละค่ะ งามมากป่าใหญ่มากพี่น้องเอ๋ย นู่นอีกค่ะ อันนี้เก็บต้องเก็บเป็นถังอันนี้ไปต้มปนเห็ดอื่นก็ได้พี่น้องเราก็ไปต้มสัก20 นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้ เราก็สามารถ เอามาต้มมาแกงได้คุณตาชอบเห็ดพวกนี้ ป่าสวยจริงๆพี่น้องออนซ้อนป่า วันนี้ไม่ได้เห็ดไม่ได้เบอร์รี่ไม่ได้อะไรก็มาชมป่าด้วยกันเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดเข้าไข่พี่น้องเห็ดตะไคร้แบบบ้านเรานั่นแหละ ทำไมคุณตาถึงบอกว่าป่านี่สมัยก่อนเขาจะเป็นปลูกพวกอย่างอื่น มันเป็นทุ่งอย่างอื่นเนาะเพราะว่าเห็นไหมคะ เขาเอาก้อนหินเอาอะไรน่ะ ไปกองไปรวมกันแล้วก็เป็นเหมือนคันนาเหมือนอะไรที่เขาทำเอาไว้นะคะ อันนี้ก็หลายปีแล้วนะคะเนาะ 70-80 ปีต้นไม้พวกนี้ที่คุณตาบอกนั่นแหละค่ะ อันนู้นก็เห็ดอะไรมองเห็นอยู่นู่น ถามว่าเห็ดเยอะไหมเห็ดเยอะอยู่พี่น้องแต่ว่ามันเอาไม่ได้ ยายมาช้า ต้องรอรุ่นหลังนี่แหละค่ะฝนชุบมาอีกรุ่น นี่แหละทีนี้ เพียบเลย นี่ก็ฝั่งถนนอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง งามมาก ยายสนถึงบอกว่าเดิน3 วันก็ไม่หมดป่า ค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเราก็ได้เดินชมป่าชมดง ชมต้นไม้สวยๆงามๆป่าไม้สวยๆเด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่าเดี๋ยว เห็ดผึ้งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะให้ฝนชุบในอาทิตย์นี้แหละค่ะจะถึงนี่ยายสนก็เคยบอกว่า สิ้นเดือนสิงหาหรือปลายเดือนสิงหามันจะขึ้นนี่แหละค่ะ เริ่มหนาวแล้วค่ะอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกแล้วก็มีฝนแล้วค่ะ พอดีกับยายสนเก็บเบอร์รี่หมดพี่น้อง ที่นี่ก็ได้ลุยเห็ดกันยาวๆ ยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆเด้อพี่ๆน้องๆที่ว่าไม่ทิ้งยายสนกับคุณตาเด้อพี่ๆน้องๆจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
ไปแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วจ้ะ